สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพามาชมเตาฟืนมีลิ้นไซส์กลางกันบ้างค่ะรุ่นนี้จะเป็นงานหินขัดทั้งใบไซส์กลางเตาฟืนมีลิ้นสองหัว
วัน รุ่น
สีเขียวค่ะรุ่นนี้เหมาะสำหรับครัวพื้นที่น้อยและอยากใช้งานเตาฟืนค่ะเคาน์เตอร์เตาของเราไว้ได้ทั้งครัวในและครัวนอกและรุ่นนี้ใช้ได้ทั้งไม้ฟืนและก้อนถ่านเป็นรุ่นเตาถ่านเตาฟืนเตาปิ้งย่างร้านจะยาตะแกรงรังผึ้งไปให้เรียบร้อยค่ะส่วนช่องเขี่ยขี้เถ้าที่หลายๆคนถามหา
รุ่น ค่ะ และ ถ้า ทาง ส่วน
อยู่ตรงนี้เลยค่ะขี้เถ้าทำความสะอาดง่ายรุ่นนี้วางหม้อเบอร์เล็กจนถึงหม้อเบอร์
เขี่ย รุ่น
สี่สิบห้า ได้ใช้งานพร้อมกันทีเดียวสองเตาได้ไม่เกิดอันตรายด้านบนผนังก็ยังสามารถวางเครื่องปรุงได้
ใช้ ด้าน
สิบถึงยี่สิบ ขวดรุ่นที่ร้านเป็นไซส์มาตรฐานตัวสูงหรือตัวเล็กก็สามารถใช้งานได้
ทุก คน
ไม่ต้องก้มให้เมื่อยสำหรับใครที่กำลังมองหาเคาน์เตอร์เตาอยู่ที่ร้านเราครบจบแน่นอนค่ะแถมราคาก็สบายกระเป๋ามากๆทางร้านยังมีเคาน์เตอร์เตาให้เลือกมากกว่า
ไม่ สำหรับ มา แถม ทาง
หกสิบ แบบมีทั้งแบบใช้แก๊สใช้ถ่านใช้ฟืนมีตั้งแต่ไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่และไซส์พิเศษค่ะงานที่ร้านจะมีสองเกรดเกรด
มี และ งาน
A งานหินขัดเกรด B งานปูนค่ะสำหรับลูกค้าที่อยู่พื้นที่ห่างไกลก็ได้เคาน์เตอร์เตาร้านนี้ไปใช้งานแน่นอนทางร้านมีบริการจัดส่งทั่วไทยขนส่งจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านขนส่งคิดตามระยะทางค้ามีน้ำหนักมากขอคนช่วยยกลงหน่อยนะคะ
เพราะ ทาง คัน สิน
ทางขนส่งจะมีรถเข็นติดไปค่ะค้าดีและบริการดีแบบนี้มาที่ร้านเตาอั้งโล่จีนโบราณราชบุรีค่ะ
สิน
ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ